และก็มีอีกหนึ่งเพลงที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวความรักของเขาทั้งคู่ได้ เมื่อตอนที่ทั้งคู่ยังคงไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ของกันและกัน เราไปฟังกันเลยค่ะว่าเป็นเพลงอะไร
ไม่แน่ใจ กับท่าที แต่รู้ว่ามีความหมาย ได้พบกัน อยู่ทุกวัน แต่ฉันไม่เคยมั่นใจ
จะให้ทำยังไง ก็ไม่รู้ยังเฝ้ามองเธออยู่ ทุกคืนวันดูเหมือนมีอะไรอยู่ใน
ดวงตาคู่นั้น
บอกฉันให้รู้อยู่ทุกวันว่าเธอมีใจให้เหมือนกัน
หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่าไม่อยากจะคาดเดา
เราอาจจะคิดไปเอง
หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่ารู้สึกอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าฉันรักแต่เธอ
รู้สึกหรือเปล่า
อิจฉามากเลยอ่ะ